พบกับช่องสาวยโสอีกแล้ว ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้เมื่อวานหมกปลาวันนี้อ่อมไก่ อ่อมไก่จ้ะอ่อมไก่ เอา เปล่า ไก่พ่อในสับอยู่ ลืมสับไก่ไปเลย ลืมสับไก่ แล้วรอแป๊บหนึ่ง มาทำแกงอ่อมกันจ้า แกงอ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่บักฟัก ตำเครื่องพริกกับ หอมแดง พริกกับหอมแดงลงไป แล้วก็ ใส่กระเทียมเอ้ยบ่แม่นหัวจิงไข่ หัวจิงไข่ลงไป ใส่ถ่าน หม้อเก่าใบเดิม มีหม้ออยู่หลายใบอยู่เด้อจ้าแต่ว่าหม้อนี้มันแบบมันดำแล้วก้นมันดำแล้วก็เลยใส่แต่อันเก่า หม้อใหม่ก็มีอยู่ หม้อใหม่ก็มีอยู่อันนี้เครื่องในไก่ อ่อมเครื่องในไก่ ทำอ่อมเครื่องในไก่ใส่บักฟัก คั่วให้มันสุกซะก่อน ใส่ปลาแดกก่อน ใส่3ช้อน น่าจามเป็นกิจวัตรประจำวัน ใส่บักฟัก ใส่ฟัก ใส่ฟัก คั่วให้มันสุกซะก่อน ไก่เริ่มสุกแล้ว เราก็ปรุง ขาดบ่ได้คือรสดีเด้อจ้ะ แล้วก็ผงนัวค่อย ตาดอนตื่นแล้ว ตาดอนตื่นแล้ว ไปรอตั้งไหนบุนี่ เจ้าไปไสยาย มาหยังเกาะ
กูบ่กลัวแม่ดอกเป็นเฮียนว่า
ฮะ
ซักผ้าก็บ่แล้วกูกลัวสิซักกันเครื่องมันอันนั้นเลยบ่เสมอ
ซักเสื้อผ้าพ่อใหญ่ดอน
เฮ็ดหยังกิน
แกงอ่อม
แกว่าโอ้ยคักแท้ว่า
อ่อมไก่ ไอ้กอมอ่อมข้างในไก่ใส่บักฟัก
โอ้เขาท่าแล้วเว้ย
บักฟักหน่อยหน่อย
เออจังสิไคแน่เนาะหน่อยเนาะอันตอนนั้นตั้งครรภ์แม่นบ่
ฮะ เออ
ธรรมดามันต้องคันจังซั่นก็บ่เป็นหยัง
มันตั้งครรภ์อยู่แล้วมั้งหั่น
เออมันมาคันหม้องหันมันบ่มีหม้องอยู่นะ
แม่น มันแคบไปเลย
เออ
การหื้อออกมันก็กว้าง
มันอาจจะคันก็มันสิมานอนก็เอาผ้าม่านอิหยังใส่ก็ได้มัน
อืม
หูดเอา
ยายเมมาว่า โอ้ คือถูเฮียนเอี่ยมแท้แล้ว เรามาเมื่อวาน
เออ จะได้มีผู้อยู่
ถ้าบ่มีผู้อยู่เฮียนก็รกแล้ว
โอ้ยใหญ่ๆก็โฮกๆน้อยๆ
บ่
โฮกคือกันมันก็ได้
มาซื้อหยังเกาะ
อันเอาบ่กันที่
แตงไปเฮ็ดหยังกิน
ต้มปลาป่นหั่นบักแตงยังคือจะมันสิได้หลายก็เลยซื้อเอาซื้อเอา
เออหลายอีหลีล่ะ หลายคัก
เป็นหลายหาเขาเลยนะ อันต้นมันน่ะ 8 หน่วย
อีบีมาเมื่อใดอีบีอะ
ที่ยังนอนบอกอยู่
บ่
ล้มหู
มันมากับไผ
มาแต่มันล่ะ
โอ้
มาก็มาซื้อบักน้อยว่านั่นดอก แต่จะค่ารถนั่นล่ะ
จะหนะ
เอามาให้กูก็เบิดเลย
เออ
มาให้แม่กัน กูไปบุญทำบุญแน่
กันล่ะมีแต่ค่าใช้จ่าย
ว่าจะไปสร้างกระตาน้ำเพิ่นอยู่ดอกเพราะหาจะได้เลี้ยงจังนี้ก็สมัครบ่ทันอยู่ดอก
บ่
มันพอคนไป
โอ้
มือละ80 บาทกันหามื้อ
พระเจ้าสมัครอยู่ไส ตาโดนเหรอวะ
เอาพยาบาล
พระเจ้าสมัครตาโดนแล้วบ่
สมัครวังนี่ล่ะแม่บ้านมันไปเอาบุญบ้านมันที่12 กลับมาก็ได้
อ๋อ วางข่อยมาเอาข่อยมามื้อนั้นงวดนั้นแม่นบ่แล้วข่อยก็ไป
วันที่ 13 คนเบิด อืม
อ๋อ
นั่นล่ะแม่บุญบ้านบ่ได้ไปนอนดอกวันที่12มื้อแลงมา
เออ
มันสิไปสมัครมันพ่อใส่ก็เกินไปผู้หนึง
อ๋อ
แต่บ่เลี้ยงกันบ่มีแนวหาเกินหาได้คันได้บ่เลี้ยงไปเฮ็ดแม่งดอก
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอกซ้ำเถาะ
เป็นไดมึงได้ยังใส่มึงได้จังไดมาแค่ว่าเขายังใส่มันไม่คืออย่างไร
โอ้ยหมู่บ้านก็ จ่ายค่าหนังสือลูก มะปาง2,590
มันจะซื้อบ่ได้แนวมังเสียมันสิ
อืมบัดนี้ห้องน้ำหวาน2,900
เออ
ค่าเทอมอีกผู้ละ5,000ค่ารถอีก5,000หมู่บ้านโอนน่ะ
มึงได้ใจโอนมึงใครกัน
อีป้อมโอนมาให้
เออ
เขาให้ข่อย40,000
คุณประหยัดใจเอา
40,000 บาท จ่ายเบิดทุกอย่าง
อันนี้ข้าง บอกสิหน่อยบางเดือนมันก่อนมีบ่ได้ซักเคียงเลยเด้ โทรศัพท์นี่ก็บ่เบิ่งค่าไฟยังหน่อยมันเปิดโทรทัศน์มันเปิดพัดลมเบิดมื้อละมัน
เท่าไหร่ เออมันร้อนเนาะ
สองเคียงแต่มันบ่ฮ้อนก็เปิดหนาวบ่ได้ก็เปิด
เออ
นี่ก็เลยกูบ่เบิ่งแม่งโทรทัศน์กูบ่เบิ่งดอกโทรศัพท์กูก็ไปซักก็บ่เล่น
บ่จักบาทล่ะ
เจ็บ300
ผู้ใหญ่ดอน220บ่ได้จ่ายให้เราอยู่
261แต่ว่าหลวงอันเขาว่าสมัครแบบใดเขาก็ว่าจังไดให้แต่พวกบัตรประชารัฐ
จ้ะเออเห็นว่าผู้ใดมีบัตรประชารัฐก็ลดเด้เขาจ่ายหาค่าไฟให้ว่าซั่น
ไม่ใช่อ่านลงหมู่บ้าน เป็นหยังก็ให้แต่พวกประชารัฐแต่เดี๋ยวนี้พวกประชารัฐคือบ่ให้
จักแล้ว
โอ้ย
ว่าสิถามอยู่ว่าเขาจะไปจ่ายจังไดบัตรประชารัฐพออีพอแล้ว200กว่าบาทก็ว่า
เขาก็จะโอนเขาจะซอยของในหันละเขาจะลดไปเรื่อยๆเรื่อย
เออ ว่าจังซั่นล่ะ
เอาคือยังไม่ใหญ่เนี่ยบ่มีบัตรประชารัฐก็บ่มีโอกาสสมัครมันบ่
บ่ได้แล้ว เออ
ซอยประชารัฐมันเป็นผู้อยู่รวยดอก
สรุปว่าบ่ได้แม่นบ่นี่บัตรประชารัฐ
ว่าล่ะแต่ว่าปลาหน่อยลงเบิ่งอยู่อันปลาอ้อยอันนะปลาอ้อยจะเป็นหยังอ้ออันปลายางมันยังอยู่ผลตรงค่ะ
อ๋อ บ่เฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาขายไป
แต่ว่าโอนเฮานี่โอนที่
อือ แล้วประกอบก็ไปโอนเด้
นอกจากสิไปแก้ข้อมูลใหม่ว่ามัน
อืมบัดนี้
ว่าขายไปแล้วแต่ว่าเฮาบ่ได้โอนแค่นั้น
เอาบัดนี้นอกจากซอยสองก็ไปซอยเพราะว่าดินเฮาก็มีแต่อยู่นี่มีแต่อยู่บ้าน
อืมอืม
ปลาหน่อยเพิ่นลงหาโอ้ แต่ว่าปลาอ้อยก็แม่นอยู่นะแม่ต้องแต่เฮาก็ใส่อ้อยปีนี้มันคือจักแม่แต่ก็ยัง
เอารู้จักเด้
คือว่าน้องชอบประกอบ
ข้อมูลเฮา
มุงมองเด้อ
ข้อมูลเฮาเขาเจ้าอันนั้น เมื่อวานก็เว้านำซุมื้อได้เรื่องไปอยู่พุ่นน่ะ บ่ไป
แล้วก็ห่วงลูกเด้ ลูก
ห่วงเด็กน้อยแล้ว
ลูกมันโรงเรียนเอกชนเบิดบ่น้อย
เออ
โอ้ ก็ต้องมาแม่น
เอกชนเบิด
อยู่นี่มันเรียนหลวง อันเขาก็ซอย
เออ
ก็ซอยอยู่เด้
เขาซอยจังได๋
เขาให้ทุนเทื่อละ 1,500
โอ้ ไคอยู่ตัวล่ะ คือดีแท้
ปีนี้บักดินได้สองเทื่อ ได้มามันยึดก่อนเฮา มันเอาแล้ว
บ่ให้แม่ใหญ่ซ้ำติ
มันได้มามันขออยู่เจ้า
เออ บัดนี้ขอกัน เทิงให้รายวันเทิงขอเพิ่มบ่
เออ เสียงหน่อยๆ เขาบอกว่าให้มัน บ่ให้ก็บ่แล้ว รำคาญมัน
ขออยู่หั่นละติ
ขอ ใช่
แล้ว แกงอ่อม อ่อมเครื่องในไก่ ใส่บักฟัก แกงหน่อยๆ เพราะว่ากินกันสองคนพ่อลูก กินบ่เบิดดอกจ้ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ บ๊ายบาย